สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมมีปืน Ruiner ปืนกรดของไททันมาแจกอีก สี่ รางวัลนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันครับผมว่าเจ้าลุกที่ใช้ Ruiner Anguisher เนี่ยจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผม เปิดเกมด้วย คูรีครับใช้ปืนลูกซอง โอ้โหโหโห เดี๋ยวต้องโดนเฮ้ยเฮ้ยโดนล็อกเหรอไม่ใช่ โอเคครับ นี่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  เสร็จไปครับผมโอเค มา ว้าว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  ว้าว นี่ไงนี่ไงนี่ไง จัดไปครับ ผู้แหมโลเด้งบ่อยนะเนี่ยเราเนี่ย เรียบร้อยไปครับ โอเค ถือว่าไม่น่าเกลียดโอ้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 แน่นะคูรีมา ว้าวว้าว โอ้โห เสร็จไปอีกตัวหนึ่งแรมเพจครับ เกิดอีกหรือเปล่าเกิดอีกหรือเปล่าตัวนี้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  โอเคนะ ว้าวเอ้ย อันนี้คือใครเฮ้ยหายตัวด้วยสกอร์เปียนครับ จะไปไหนโอ้กระเด็นโอ้โห นี่ไงนี่ไงนี่ไง ว้าว เฟเลียครับ เสร็จครับผม เฮ้ยอันนี้คือมาแจก จะเล่นไททันนะเนี่ย โอเคมาเด มาจ้า เราก็ต้องรีเจนกันไปอุ้ยเฮ้ยอะไรวะอ๋อ แรปเตอร์ครับ ล็อกไว้ก่อนดีครับ อุ้ยโดนล็อกว้าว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  จัดไปครับผมและกติกาในการลุ้นรับ Ruiner ก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมเลยเพียงเพื่อนๆครับผมพิมพ์ แฮชแท็ก DMBL ครับผมเว้นวรรคตามด้วย ไอ ดี และก็แพลตฟอร์มของเพื่อน เพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Ruiner แล้วแจกจำนวนสี่รางวัลนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน งานไง มาเดมาเด เดี๋ยวมันก็มาบ้าเดี๋ยวก็มาหรือเปล่าเฮ้ยลุกโอ้โหสวยแล้วสวยแล้วโอ้ยหายตัวก่อนครับ เอาป้อมไปกินก่อน นานไงโดนว่ะโดนว่ะ แน่แน่แน่ เสร็จไปครับผมโอ้โหกี่คิวเนี่ยกี่คิวเนี่ยแล้วเราจะได้เล่นลุกไหม <laughs> โอเคนะ ล็อกไว้ได้ป่ะไม่ได้ว่ะ นั่นไงนั่นไง โอ้โห จัดไปครับผม ลุกลุกลุกก่อนเลยลุกก่อนเลย นี่ไงนี่ไงคือ โดนล็อกแล้วครับลุก ว้าวว้าวว้าว แอบก่อนจ้ะ โอ้โหยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่อ่ะ แล้วคือเพื่อนเราตายรัวๆเลยเหรอ เรียบร้อยไปครับ นี่ไทยอาเธอร์อาเธอร์ครับ หย่อนป้อมไหมครับ เสร็จดีครับผม เรียบร้อยไปอีกตัวนึง ว้าว ไม่ต้องเล่นแล้ว Ruinner <laughs> แต่ลง ไอ ดี กันได้นะ เพื่อนๆก็สามารถลง ไอ ดี กันได้ทุกคนเหมือนเดิมครับผม แต่คลิปนี้ คูรีลูกซองมันสะใจจริงๆอ่ะ Ultimate Glory อ่ะ ว้าว สองคิวอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ครับ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คือ raptor ครับ มาต้องจัดการ raptor ก่อนครับ ล็อกไว้ก็ได้ป่ะล็อกได้ป่ะไม่ได้ละไม่ได้ละ โว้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  โดนล็อกแหมไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อกครับ โอ้ยเสร็จเลยต้องยอมแล้วล่ะ มา เราได้ใช้ตัวหลักในคอนเทนต์นี้ <laughs> ในคลิปนี้แล้วนะ เออว่ะฮึบ ตัวนี้กันก็ได้ครับ เสร็จไปครับ โอ้โหมันเด้งดีนะเด้งดีป่ะ แล้วแล้วแล้ว เรียบร้อยป่ะ ก็คือนี่แหละที่จะมาแจกในคลิปนี้ <laughs> อุ้ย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  โคตรแรง เขาก็ใช้ Ruinner Anguisher เหมือนกันนั่นแหละครับเพื่อนๆก็ ดูตัวอย่างจากเขาก็ได้ <laughs> มา มาเลย มาเลย โอ้โห เฮ้ยมันเล่นเราเปล่าวะเล่นเราเปล่าวะ ว้าว นี่ไงนี่ไง มันจะมามันจะเอาอุ้ยหลายตัวด้วยอุ้ยสองหนึ่งว่ะเฮ้ย จัดไปครับลุกครับ แตกป่ะเกาะแตกป่ะ ว้าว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  ฮิวก่อนเลยครับผม reload reload ไปไปไปมังกรเพนจ้า ว้าวใจเย็นเด้ แหมเอาจังเว้ยเอาจังเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมาด้วยครับ บินครับ จัดไปมังกรครับ เจอกับลุกครับผม เฮ้ยไม่เข้าเลยนะ ใจร้าย โอ้โหเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ้า <laughs> ให้เยอะไป แล้วเราเหลือแค่นี้เองเหรอมา ลูกซองอีกตัวนึงครับผม แล้วคือนำไปแล้วไง เขานำไปแล้วไง ปืนโค้งด้วยนะ แหมยังไม่ทันทำอะไรเลือดพุบๆแล้วอ่ะ แหมเอาจะเอาจะเอาจะเอาปุ๊ก ปุ๊ก <laughs> โอ้ย อะไรกันวะ จะเอาวะฮะ โอ้ย ปืนโค้งจ้า ปืนโค้งจ้า โอ้โห มาดิครับมาดิครับ ลูกโวลงหวบหวบ แล้วเพื่อนเราหายหมดแล้วอ่ะเพื่อนเราหายหมดแล้วอ่ะ เสร็จกัน เฮ้ย อย่าไปยอมเด้นี่ <laughs> จะเหลือเหรอ โอ้โห เฮ้ยก็เข้าดีนะ อ่ะมาตัวสุดท้ายครับผมแรปเตอร์ครับ แหม สุดเกิน เฮ้ยเดนเดนกระเด็น โดยอีกรอบนึงมา นั่นมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เอาตัวนี้ให้ได้ก่อนนะยังไงเอาลุกก่อนปะ โดดครับ เอาลุกให้ได้ก่อนนะเอาลุกให้ได้ก่อนนะ เรียบร้อยอ้าวถูกทำลายถูกเอ้ย มาแล้วไม่เข้าเลยอะดูดิ โอ้ แม่จ้านั่นแหละครับเพื่อนเพื่อนก็สามารถมาลงไอดีก็ได้นะกติกาอีกครั้งหนึ่งครับผมในช่องคอมเมนต์เพื่อนพิมพ์ แฮชแท็ก DMBL ครับผมเว้นวรรคตามด้วย ไอ ดี และแพลตฟอร์มของเพื่อนเพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Ruinner แล้วนะผมจะจับรางวัลวันพฤหัสตอนเช้าครับผมเพื่อนๆก็มาลง ไอ ดี กันได้อีก สองสาม วันเนี่ย นะสำหรับคนที่ยังไม่มี Ruinner อ่าหรือยังมีไม่ครบเซตก็สามารถมาลง ไอ ดี กันได้นะ ว้าวคือ สิบเก้าจุดห้า ล้าน <laughs> ยี่สิบสอง คิวแหม ใจร้ายกับเราจริงๆตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะเพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่างพอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้วในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไปแล้วกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้รับของที่ต้องการพร้อมยังเป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันด้วยเลยครับผมขอบคุณครับ